ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับ เรามาอยู่ในเกมเซเว่นไนท์2พบกับผมเมริโอดัส555เปลี่ยนชื่อมันแล้วนะครับ จากมิสเตอร์ดุกดิกเป็นเมริโอดัสแล้ว วันนี้เราจะมา ลง arena นะครับ แบบ ขึ้น 4,000 rank 4,000 ขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะก็ประมาณ 3,900 มาดูความ ยากลำบากในการไต่ขึ้นในรอบนี้นะครับ ความหินความโหด ถือว่าสุดๆแล้วครับตอนนี้ ของผมก็มี4 5แดงนะไอ้4แดง ตอนนี้อยู่ลำดับที่ 3,881 คะแนนนะครับ จะขึ้น 4,000 ขึ้นยากมากครับ แต่ละทีมนี่โหดมากนะครับ เดี๋ยวทดลองเลยนะครับ ผมจะไม่กดอัตโนมัตินะครับ เพราะมันบั๊กกดไม่ได้ ก็เลยกดเล่นทีละแมตช์ทีละแมตช์นะครับ อาจจะสัก 4-5 แมตช์เอาเวลาโดยนะครับ ทีมผมก็จะมีสไปซ์ลาเชลยอนฮีแล้วก็ จำชื่อมันไม่ได้ตัวซับ <laughs> ชนะแบบงงๆ
No one can stop me.
โอ้โหอุตส่าห์นึกว่าจะโหด อะไรวะเจอทีม เจอทีมแปลกๆ เกมมันเป็นเกมเปิดใหม่นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนดูชื่อแล้วก่อนนะครับ <laughs> จำชื่อเจแกไม่ได้คาริน ก็จะมีสไปซ์ลาเชล คารินแล้วก็ยอนฮีนะครับ ทีมผมคือขาดตัวแทงนะครับจะมาแทนยอนฮี ว่ายอนฮีใน PVP นี่ถือว่าเปราะมากนะครับ ถ้าได้ลูดี้หรือ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลูดี้ กับอีวานนะครับตัวแท้งก็จะครบแล้วครับ เพราะจะไม่เล่นยอนฮีนะครับจะเล่น บุกอย่างเดียวมาครั้งต่อไปนะครับ ตามเมื่อกี้จบไว้นะไปหน่อยนะครับอาจจะเป็นบอท แต่คือระดับขนาดนี้น่าจะไม่ใช่บอทแล้วนะครับ ถือว่า ถ้าขึ้นวันนี้ขึ้น 4,000 ได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับตอนนี้ ก็เริ่มลำบากนะครับ ทุกทีมมีสไปซ์ครับแต่ผมไม่มีผมก็มีสไปซ์แต่ไม่มีตัวชนนะครับ เก็บรูดี้ฝั่งเขาไปแล้วเก็บซับอะไรเขาไปแล้วนะครับ ภาพอาจจะไม่ปรับไม่ค่อยสวยนะครับเพราะผมปรับกราฟิกแค่กลางนะครับ กลัวมันกระตุก นี่แหละครับสไปซ์ตัวพลิกเกม อันนี้เป็นID หลักนะครับผมมี2 ID คือ ID รองกับ ID นึง อีก ID นึงโอ้โหมีแต่แท้งครับ มีทั้ง รูดี้และ อีวานนะครับตัวแท้งในเกมตอนนี้นะครับที่ดีที่สุด มาต่อไปครับ 1,900 แล้ว 3,900 แล้ว ขอเหอะ ขอชนะรวดเถอะจะได้ขึ้น 4,000 น่าจะแพ้นะตอนนี้เขามีอีวาน แล้วมีเดโลนด้วย เขาล้วงคารินครับล้วงซับผม ถือว่าทีมเขานี่สมบูรณ์มากเลยครับ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนซับจะถือว่าโหดนะครับ เห็น ในเพจเกมเขาว่า ถ้าขึ้น 4,000 แล้วนี่คือ หินมากๆครับ สี่ดาวสีแดงทั้งนั้นนะครับ เอ้า นั่นไงครับสไปซ์พี่เกม เห็นไหม มีพี่เกมครับของเขาเหลือซับ ถ้าสาย damage แพ้ sup ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
Good night. I'll sing you a lullaby.
โอ้ยชนะ ฉิวเฉียด ต่อเลยครับไม่รีรอ ขอขึ้น 4,000 เถอะ ตาน่าจะมีแพ้ครับโอ้โห เลือดลดเป็นว่าเล่นเลยครับของเขาก็สีแดงครับ แต่เขามีตัวชน ตัวผมคือ damage คือลาเชลนะครับ นี่แหละครับคือ รอแล้ว โอ้ สู้ไม่ได้
My revenge for this disgrace!
ไปอีกครับ จะแพ้หรือจะชนะก็ว่าวัดกันอย่างเดียวครับ อย่าไปกลัว เขามีตัวล้วงนะครับเป็นเซอิน เซอินนี่ตัว damage เดียวจัดมากนะครับ โอ้ยเซอินผลักเซอินเขาออกนะ เซอินเขาจะเน้นตัวซับส่วนมากนะครับ ต้องวัดกันที่สไปซ์แล้วกัน น่าจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า เซอินเลือดเขาไม่ลดเลยนะครับ
This is the price of opposing me!
โอ้ย พลิกได้พลิกได้พลิกได้ เฮ้ยเฮ้ย
No one can stop me.
ไปต่อครับไปต่อ เลือดกำลังร้อน
No one can stop me. I sentence you to death.
ทีมนี้ แดงเขามี แดงหนึ่ง โอ้แต่แทงเขาโหดครับ เขาเป็นแดง S ครับแดง หรือว่าแดงแดงบวก S บวก นี่ S บวกนะครับเป็นตัวแทงด้วย แต่ว่าสู้ยากครับ
Your death is imminent.
มันเป็นคอมโบกันด้วย สำหรับเรานะครับสายฟรีครับ มีตามดวงครับ ดวงด้วยนะครับส่วนมาก สายฟรีก็อยู่ได้ครับเกมนี้ ไปต่อครับ ใครว่าสายฟรีอยู่ไม่ได้ เกมนี้สายฟรีอยู่ได้สบายเลยครับ อันนี้ ไม่มีแดง โอ้ขึ้นมาได้ อันนี้ตัวฟ้าครับฝั่งเขา ตัวฟ้าทั้ง4ตัวเลย ขึ้นมาได้ถึง3,900โอ้ถือว่าโหดนะ ถ้าคนเล่นแบบไม่คิดอะไรไม่จริงจังก็ถือถ้าเล่นสนุกสนุก ผมถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะภาพสวยด้วย เป็นเกมแนว turn-based นะครับ ปรับมุมกล้องได้นะครับ เป็นแบบปรับมุมกล้องได้5แบบนะครับ
Can stop me.
เอาต่อครับต่อ เอาให้เซลล์ครบ10ครั้ง ขอดูมุมกว้างหน่อย ปรับมุมกล้องได้โดนล้วงหลัง2นะครับ เอาเขาไม่ลงจริงๆนี่นะครับความถึกของลูดี้ โอ้โห ยอมจริงๆลูดี้
This is the price of opposing me!
สู้ไม่ได้
I will get my revenge for this disgrace!
แค่นี้นะครับวันนี้มา ลองไต่อารีนาดูนะครับจะให้ถึง 4,000 ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับอาทิตย์นี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง เมลิโอดัส555 นะครับ สวัสดีครับ